วันนี้เนี่ยมินนี่พาทุกคนมาที่ PRYNWAN Pets ที่จะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของกรุงเทพนะคะ ร้านใหญ่แล้วก็กว้างขวางมากๆเลยนะคะทุกคน เสียปะเสียโบ
<laughs> พี่ว่าอย่างเงี้ยสำหรับเจ้าของหมาที่ให้บาฟเป็นประจำอะจำเป็นมากๆนี่ไงล่ะ
เฮ้ยใส่แว่นกันแดดเอ้ยมันน่ารักอ่ะเพิ่งเคยเห็นมันใส่อ่ะ
น่ารัก เขาดีไซน์ดีแล้วก็ใช้สีดี
เวลาที่เราได้น้องหมามาใหม่ๆอ่ะมันจะแบบมี pain point ที่ว่าเอ้ยซื้อของที่ไหนดีซื้ออะไร
อืม
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minnie's Minute EP 2 นะคะ วันนี้เนี่ยมินนี่พาทุกคนมาที่ PRYNWAN Pets ที่จะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของกรุงเทพนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่โครงการ A Square สุขุมวิท 26 ค่ะ ซึ่งร้าน PRYNWAN Pets เนี่ยก็คือจะมีเป็นแบบของใช้สัตว์เลี้ยงคืออุปกรณ์ครบครัน วันนี้นะคะ ก็เป็นวันว่างของมินนี่ก็เลยอยากจะพาเพื่อนๆมาชวนช้อปปิ้งด้วยกัน เชื่อว่าจะต้องได้รับรอยยิ้มกลับบ้านแน่นอน วันนี้พาแลมโบ้มาช้อปปิ้งนะคะแต่จ่ายเงินเองด้วยนะคะงง <laughs> ไปโอเค เดี๋ยวเข้ากันไปเลย ร้านใหญ่แล้วก็กว้างขวางมากๆเลยนะคะทุกคน เพื่อนๆคนไหนเนี่ยมองหาพื้นที่ทำกิจกรรมอยากมากับ the gang มากับก๊วนเพื่อน หรือว่าแบบอยากมากับครอบครัวก็คืออยากแนะนำเป็นที่ PRYNWAN Pets มากๆเลย เพราะว่าที่นี่เนี่ยนอกจากขายอุปกรณ์สัตว์เลี้ยงอย่างครบครันเขาเนี่ยยังเป็นสถานที่ที่เป็น dog friendly 100% ด้วย ก็คือพาน้องมาได้เลยนะคะ อย่างมินนี่คิดว่าร้าน PRYNWAN Pets นะคะ คือตอบโจทย์ทั้งแบบว่าพ่อแม่หมามือใหม่ หรือว่าจะเป็นแบบคนที่มีน้องอยู่แล้วที่บ้านเนี่ยก็สามารถมาเลือกซื้อสินค้าได้เช่นกัน เพราะว่าแบบของเขาน่ารักแล้วแบบน่าช็อปไปหมดเลย วันนี้มินนี่ก็เลยชวนพี่สาวคนสวยนะคะ พี่แพรใหม่นะคะ มาร่วมช้อปปิ้งกับเราด้วย มาเลือกซื้อของกันนี่
มาแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แพรนะคะ IG ก็ออทัมแพรค่ะ
เลี้ยงน้องหมาพันธุ์อะไรไหนเล่าสิ
พันธุ์ซามอยค่ะ ตอนนี้ก็4 ขวบแล้วค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นพันธุ์ปักกิ่งค่ะ2 ขวบ แต่อย่างเงี้ยก็คืออย่างสมมติว่าเป็นแจ็ครัสเซลอ่ะ ก็จะดูแลหมายถึงว่าเรื่องพลังงานของเขาอ่ะ น่าจะเยอะกว่าหมาพันธุ์อื่นๆไหม เพราะเขาแบบต้องออกกำลังต้องวิ่งต้องอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
ใช่คือมันยิ่งกว่าดูแล
อืม
เหมือนเราต้องร่วมออกกำลังกายไปกับเขา
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head.
เลือกเลยเดี๋ยวแลมโบ้รูด credit card จ่ายครับ
เลมโบ้
แลมโบ้
ซื้อให้นะ ซื้อให้ป้านะลูก <laughs> แต่อย่างงี้คือน่ารักดีนะ
น่ารัก เราชอบที่แบบมันเก็บความเย็นด้วยอะ
คือจริงๆแล้วอะอะไรแบบเนี้ยสำคัญมากเพราะว่าอย่างที่จะให้เป็นบาฟก็คือเป็นเนื้อสดภาชนะวัสดุที่เก็บความเย็นได้สะอาดอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องสำคัญมากๆเพราะว่าเนื้อสดเวลาอยู่ในภาชนะบางภาชนะมันจะเก็บไม่ได้นาน
เพราะว่าพวก stainless steel อะพวกแบคทีเรียมันจะไม่ขึ้นเชื้อราไม่ขึ้นด้วยคิดว่าอันเนี้ยเอาไปใส่น้ำอะไรเงี้ยก็
อืม ถูกต้องถูกต้อง
work เพราะว่าบ้านเรามันร้อน
เออใช่ ใช่ใช่ใช่
แล้วเจอเคสหมาเยอะมากที่แบบเฮ้ยเป็น heat stroke อะไรเงี้ยเพราะว่าดื่มน้ำไม่พอ
อืม อ๋ออืม
อันนี้ก็คือช่วยเก็บความเย็น
ใช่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 ดีมากเลยอะสีสวยด้วย
เลิศ ปกติพี่แพรเวลาที่จะซื้อของให้น้องหมาชอบมาเลือกด้วยตัวเองหรือว่าชอบซื้อของออนไลน์มากกว่า
อืม ของพี่ยังไงก็ต้องเลือกด้วยตัวเองเพราะพี่รู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นภาชนะหรือเป็นผ้า หรือเป็นเบาะอะเราต้องจับเราต้องรู้วัสดุของมัน เพราะว่าเวลาเราสั่งออนไลน์บางทีเราจะไม่รู้จริง ๆ ว่ามันจะเป็นยังไง
ขอเล่าเรื่องตลกที่บ้านมีบ่อปลาแล้วทีเนี้ยเคยสั่งตะแกรงตักปลาเหรอแบบตักใบไม้ออกจากบ่อปลาแล้วตอนแรกเราใช้อย่างนี้เลยใช่ปะใหญ่มาถึงอันแค่นี้
จับปลานกยูงนี่คือออนไลน์ พี่รู้สึกว่ามันจะพลาดเรื่องไซส์ได้ง่ายมากค่ะ
ตรงนี้ก็แอบน่ารักนะเนี่ยที่เป็น lick mat
อ๋อใช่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 พี่จะบอกว่าอันเนี้ยดีมากเลยรู้ปะเพราะว่ามันชะลอการทานของน้องได้
ใช่
ไม่ให้แบบว่าเขาทานเร็วเกิน
สามารถเอาไปแปะบนแบบกระจกหน้าต่างได้แล้วก็ให้น้องเลียไหนพี่แพรลองเล่าสิดอเช่กับดันดัน
ให้เขาเลีย
character ต่างกันไหม
มากดันดันก็อาจจะเป็นหมาที่เขาอาจจะบริสุทธิ์สดใสนิดนึงจะไม่ค่อยได้ฉลาดมากมาย แต่ว่าเขาจะซนกว่าดอเช่หน่อย แต่ดอเช่ด้วยพันธุ์เขาด้วยแหละซามอยจะไม่ค่อยซนแล้วก็จะติดคนมากอย่างซามอยอ่ะพี่แนะนำจริงสมมติว่าใครนะคะแบบมีพื้นที่บ้านเยอะๆแล้วก็มีเด็กในบ้านซามอยก็เป็นทางเลือกที่ดีเหมือนกันเพราะว่าซามอยเขาจะรักเด็กมาก
คือร้านมีของให้เลือกเยอะมาก แล้วคือความจริงอะที่เนี่ยทาง
จริง
PRYNWAN Pets เขาเป็นคนผลิตเองด้วยนะ อย่างชอบมุมนี้มากเลยนะว่าสายจูง เพราะว่าบางทีเราซื้ออะเราก็ไม่รู้ว่าน้องใส่ได้ไหมก็ต้องมาเปลี่ยน แต่ถ้ามาที่เนี่ยคือสามารถให้น้องลองเลือกแล้วลองได้เลย
ได้เลยพี่ว่าแบบมีสีที่หลากหลายเราได้ลองกับตัวน้องจริงๆแล้วก็ได้รู้ไซส์จริงๆแล้วก็เราจะได้รู้ว่าเรากับน้องอะสี match ไหม
สี match กันไหมสีมงคลไหม
สีมงคลไหมอะไรต่างๆเออดีจังเลยอันนี้ก็เป็นของเขาใช่ไหมอะ
ใช่
แล้วนี่เขามีแบบผ้าอาบน้ำด้วยนะเออเฮ้ยเท่ว่ะ
เนาะ เสียปะเสียโบ
<laughs> นี่เห็นไหมคะพอดีตัวเลยเราได้มาลองด้วยเพราะเขามีหลาย่ไซส์มากไปเราลองในส่วนของสายจูงดีกว่า
นี ชอบสีชมพูอะ
เห็นไหมคะว่าเราจะต้องมาลองด้วยเองคุณดูนะคะ คำว่าโบต้องอันนี้ค่ะ
อ่าพอ่ดีตัว
แน อันนี้ก็ถูกต้องเลยนี่
ใส่จงใส่จูงลองได้หมดอุ๊ย
มีหมดเรา mix สีได้นะ
เออใช่
ทุกคนเราไม่จำเป็นจะต้องใช้สีเดียวกัน
อ่า
ปุ๊บเราซื้อแบบนี้ให้เขาเสริมไปได้นะอันนี้ก็คือมีไว้เป็นปลอกคอเพราะเวลาที่ดึงตรงเนี้ยดีกว่าดึงตรงคอนะคะทุกคน
อ่ะ ก็นอกจากที่ทางร้าน PRYNWAN Pets เนี่ยจะมีเป็นเฟอร์นิเจอร์ให้เลือกนะทั้งสำหรับน้องหมาแล้วก็มีหลายอย่างมากแต่ว่าทางเนี้ยเขาก็จะมีเป็นพวกแบบว่ามุมถ่ายรูป
อืม อือฮึ อืม
ซึ่งเขาอันนี้เขาจะเปลี่ยนไปตามเทศกาลต่างๆให้ทุกคนมาแชะภาพถ่ายรูปได้เลย
กับน้องหมาของตัวเองพี่เห็นมีแบบว่าแว่นตาเนี่ยให้น้องหมาใส่ด้วยนะเฮ้ยไงล่ะ
เออ น่ารักอะ เฮ้ยใส่แว่นกันแดดเอ้ยมันน่ารักอะเพิ่งเคยเห็นมันใส่อะเอาตรงเหมือนโซนตรงนี้เป็นเหมือนแบบของใช้ในบ้านที่ไม่ได้
น่ารัก ใช่
limit แค่น้องหมาด้วย
ถูกต้องแต่ข้าวของพวกนี้ก็สอดคล้องกับข้าวของน้องหมานะ
ใช่อุ้ยอันนี้คืออะไรปินโตอุ้ยน่ารักอะดูดีเวอร์
ปิ่นโต ปิ่นโต และตอนนี้ลดราคาอยู่ด้วยนะคะทุกคนแล้วน่ารักมากเราไปที่โรงเรียนไปที่ทำงานก็คือเก๋ๆเป็นคนเก๋
ว้าว
อันนี้คือเบาะน้องหมานะคะที่พี่บอกแหละว่าเราจะต้องมาลองเพราะว่าเราจะได้จับให้น้องได้ลองอะไรอย่างเงี้ยให้ดูฟังก์ชันของมันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม
แนะนำให้มาช้อปปิ้งด้วยตัวเองนะคะ
แล้วอันนี้นะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งโซนไฮไลท์ของทางร้านที่เชื่อว่าทาง pet shop อื่นไม่มีแน่นอนก็คือจะเป็นโซน Baker Shop ค่ะ
อืม
ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเป็นคุณลูกค้าเนี่ยมาร้านแล้วก็สามารถมาเลือกซื้อ harness หรือจะเป็น tote bag เป็นเสื้อผ้าให้น้องได้นะคะ แล้วก็ความน่ารักคือเราสามารถมาเลือก patch ที่แบบติดกับตัว tote bag หรือว่าแบบเป็นเสื้อผ้าได้
Tote bag harness
แล้วคือเราสามารถ customize แบบที่เป็นของเราได้เลยใช่ทางร้านก็คือมีบริการแบบว่ารีดติดให้เลยเรียบร้อยใส่กลับบ้านได้เลย
อ่าก็เลยกลับบ้านได้เลย
ใช่น่ารัก
และที่สำคัญนะคะ เราก็จะได้สิ่งนี้เป็นชิ้นเดียวในโลกของเราเหมือนกันมาเลือกกันดีกว่า
เดี๋ยววันนี้มินนี่เลือกเป็น tote bag เพราะว่าเอาไว้ใส่ของน้อง
โอเค
ความน่ารักของทางร้านก็คือตรง patch พวกนี้เขาจะเปลี่ยนตามเทศกาลไปเรื่อยๆ อัปเดตทุกเดือนเลย ก็คือมีเรื่องให้เสียทรัพย์กันตลอดมาอัปเดต patch ใหม่ๆได้ตลอดนะคะ สำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะคะ ไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มต้นซื้อของยังไง ก็สามารถถามพี่ๆที่ร้านได้ทุกเรื่องเลย เพื่อให้พี่ๆช่วยแนะนำสินค้าที่เหมาะสมกับไซส์น้องรวมถึงพันธุ์น้องได้เลยค่ะ เพราะว่าเขามีของให้เลือกทุกแบบที่เหมาะสมกับน้องหมาทุกวัยทุกเพศทุกพันธุ์ เดี๋ยววันนี้เรามีเกมให้เล่นด้วย
โอเค ชอบเล่นเกมมาก
เหมือนกัน โอเค ก็คือว่าให้เวลา 5 นาทีไปเลือกของที่ตัวเองชอบมา
อืม
5 อย่างในร้านแล้วก็มาเจอกันตรงนี้
อืมอืม ได้เลยงั้นไปหนึ่งสองสามแยก
จัด ไป นี่ก็น่ารักอะ นี่ด้วย อีกหนึ่ง สี่ละเอานี้ไปด้วย เอาทางนี้กันโอเคไป ไปโบมาโบมา
อย่างแรกที่ต้องมีเลย อันนี้ละกัน เพราะว่าหมาบ้านเราตัวใหญ่อะต้องให้เขาหนึ่งอัน ก็เฮ้ยน่ารักมาก ใส่จูงแบบที่แบบบุเฮ้ยน่ารักน่ารักน่ารักเอาสองอันเลย นับเป็นหนึ่งแล้วกันนะคะ อันนี้ก็จำเป็นจะต้องมีนะคะ เพราะอันนี้มันเก๋ดีแล้วก็เราไม่ได้เห็นที่อื่นเขาทำรูปทรงแบบเนี้ยแต่ว่าอันเนี้ยแพรชอบ3ชิ้นแล้วนะ มีอันนี้แล้วที่สำคัญเราจะต้องมีสายจูงค่ะ แพรเอาสี นี้ละกัน เพิ่มลูกเล่นให้กับน้องๆนิดหนึ่งเท่าไหร่แหละ1 2 3 4อย่างสุดท้าย ไปกันค่ะ เมื่อกี้จับไปเราก็ชอบมากก็เลยคิดว่าอันนี้ดีกว่าเพราะมันดู functional ดี แล้วก็ปิดได้ครบแล้ว ไปกัน
เดี๋ยวให้ทั้งคู่มาบอกเหตุผลกันว่าทำไมถึงเลือกชิ้นเหล่านี้มาเนาะให้พี่แพรพูดก่อนเลย
เลือกชิ้นนี้เพราะว่า functional ดีค่ะ แล้วมันก็ดูนิ่มแล้วดูเข้ากับเฟอร์นิเจอร์ที่บ้าน แล้วอีกอย่างคือถ้าเราไม่ได้ใช้เราก็เก็บพับอย่างนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยวางของได้อีก
ของมินนี่เลือกเป็นเบาะเหมือนกันแต่เลือกมา2อันเพราะว่าเลือกไม่ได้
โอเค
อย่างอันเนี้ยค่ะมันเหมือนกับเป็นกึ่งกึ่งผ้าร่มนิดนึงเป็นแบบดูเหมือน
อ่าใช่
waterproof ก็เลยคิดว่าเอ้ยเหมาะกับน้องเราดูระบายอากาศได้ง่ายดี อันนี้เลือกเพราะวัสดุเลยวัสดุเขาจะเหมือนแบบโซฟาค่ะ
เหมือนผ้าโซฟาเลยเหมือนผ้าโซฟาคนเลยอะ
เนาะ อันนี้คือแบบนุ่มมาก อันนี้คิดว่าเหมาะกับน้องถ้าเอาไปวางในห้องก็คือสวยคิดมาแล้ว
ต่อไปของพี่อันนึงก็คืออันนี้พี่รู้สึกว่าจริงๆแล้วมันสำคัญมากแล้วก็ด้วยดีไซน์อย่างที่บอกแหละว่าเวลาแบบเราพกไปเราอะไรไปมันน่ารักแล้วเราสามารถที่จะเปลี่ยนสายตรงเนี้ยกับตัวนี้ได้อีกอะแนะนำค่ะอันนี้อะของมินนี่
อ่ะ อันนี้ของมินนี่เลือกเป็น poop bag เหมือนกัน แต่ว่าเลือกเป็นอันเนี้ยไม่ใช่อะไรชอบสี
อืม
สามารถใส่ poop bag เข้าไปในนี้แล้วก็ดึงให้น้องออกมาได้
ต่อไปของพี่สายจูงแหละเขาดีไซน์ดีแล้วก็ใช้สีดีวัสดุเขาแข็งแรงทนทานมาก
ถัดมานะคะ อันนี้จะเป็นซิลิโคน feeding mat ก็คือเราสามารถปูไว้ได้นะคะ แล้วก็วางแบบพวกชามอาหาร on top ได้ทำให้ไม่เลอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ข้างล่างอ่ะเขาจะมีเหมือนตัวดูด
ตัวดูดไม่ให้มันเคลื่อน
อ่ะตัวดูดให้น้องไม่เคลื่อน
เธอ matching สีสวยมากเลยแล้วกระโดดข้ามมาอันนี้ค่ะ <laughs> เป็นสายจูงที่แบบมันเป็นผ้าแล้วพี่ว่ามันดู safe น้องดีแล้วน่ารักก็เลยเอามาสองอันเลย
ถัดมาอันนี้เลือกเป็นที่เป็นชามข้าวอันนี้ที่เราคุยกันไปตอนต้นว่าเออชอบที่แบบมันช่วยเก็บความเย็นแล้วก็ไม่ให้แบคทีเรียขึ้น
อืม อืม เหมือนกันค่ะของพี่คือเหมือนของมินนี่อันนั้นแต่ว่าจะลึกแล้วก็ขนาดใหญ่กว่าค่ะเพราะว่าน้องหมาที่บ้านพี่ตัวใหญ่ก็จะได้พอดีกับน้ำแล้วก็พอดีกับข้าวเขาแล้วด้วยสีด้วยก็รู้สึกว่าสีมันแบบน่ารักแล้วข้างล่างของเขาอะจะมีตัวยางเพื่อไม่ให้ลื่นด้วยนะจบแล้วของพี่ของเราอย่างสุดท้าย
อ่ะ สุดท้ายอันนี้ก็เลือกเป็นชามข้าวเหมือนกันแต่ว่าที่เลือกอันเนี้ยเพราะมันมีสองฝั่งก็คือพอมีน้องหมาสองตัวก็สามารถใส่ข้าวสองฝั่งได้หรือฝั่งนึงจะใส่เป็นน้ำก็ได้เราชอบ
อืม อืม อืม
detail ตรงนี้คือเวลาที่บางทีอ่ะเราวางไว้นานๆอ่ะแล้วกลัวน้องไม่กินหรือมีมดอย่างเงี้ยอันนี้คือเราสามารถเติมน้ำด้านข้างได้นะเพื่อให้มดไม่ขึ้น
อืม ไม่ให้หมด แต่ทุกอย่างของที่นี่คือเขาก็คิดมาแล้วเนาะให้เราสะดวกต่อการใช้งานแล้วก็คุณภาพสินค้าที่ดีอะเราไม่ต้องกังวลเลยว่าเราซื้อไปน้องหมาจะเป็นอันตรายต่อน้องหมาเอางี้ดีกว่าที่นี่ก็ของคุณภาพหมด
ใช่ เวลาที่เราได้น้องหมามาใหม่ๆอ่ะมันจะแบบมี pain point ที่ว่าเอ้ยซื้อของที่ไหนดีซื้ออะไรตรงเข้าร้านเลยค่ะ
อืม ที่นี่ครบจบในที่เดียวค่ะ
ก็อยากให้แฟนๆ Minnie's Minutes นะคะช่วยคอมเมนต์กันเข้ามาในช่องนิดนึงใต้คอมเมนต์ได้เลยว่าชอบชิ้นไหนมากที่สุดแล้วก็ชอบของพี่แพรหรือว่าของมินนี่มากกว่า
อืม ค่ะนั่ง
ตัดภาพไปที่น้องแลมโบน้องแบบ
นั่งรออยู่
เราชอบ detail ในร้านเขานะที่แบบว่าเอ้ยมี pet parking อะสมมุติแบบเรากำลังเลือกพวกของแก้วน้ำอย่างเงี้ย
ใช่ก็เอาน้องไว้ตรงนี้ได้ไม่ให้น้องแบบว่าเดินวุ่นวายได้
ใช่เราชอบแบบตรงเนี้ยบางคนเขาแบบมากับรถเข็นอะ
ใช่ใช่ใช่
เข็นได้เลยไม่ต้องกลัวว่าจะเกะกะ
ไปได้เลย
อ่ะโชว์ผลงานนะคะชิ้นเดียวในโลกที่เราตั้งใจทำนะคะ
นี่ ใช่แล้ ว
ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากมาร้าน PRYNWAN Pets ก็เชิญได้เลยค่ะ อันนี้อยู่ใจกลางเมืองนะคะมีที่จอดรถสะดวกสบาย
อืม
แล้วก็มีกิจกรรมที่ให้เราทำกับน้องหมาได้ทั้งวันเลยนะคะ
อืม
แล้วก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่แพรใหม่ด้วยที่ชวนมาวันนี้อาจจะมี
ขอบคุณเหมือนกันค่ะ
EP หน้าๆก็อาจจะชวนมาอีก
ยินดีค่ะเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวเอาน้องหมามาด้วย
ได้ อยากให้เพื่อนๆนะคะ รอรับชมว่า Minnie's Minutes EP 3 EP ถัดไปเนี่ย เราจะไปกันที่ไหนแล้วก็จะมีแขกรับเชิญพิเศษเป็นใครนะคะ รอติดตามชม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็แชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ